อยากได้กี่ขวด เอาเลยเดี๋ยว ยิ้มเลยคู่ถ่ายรูปโลกถ่ายรูปเดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าเยอะเฝ้าเยอะเฝ้าไปถ่ายข้างหน้า
ท่านชาญชัยศรศรีวิชัยนะผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ได้ลงพื้นที่ วันนี้เป็นวันที่สองครับ
เอาสาวสามคนมาถ่ายรูปหน่อย
ซึ่งวันแรกท่านก็ได้ลงพื้นที่แล้วครั้งหนึ่ง วันนี้ท่านลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งใน
เอามาคอยดูให้
บริเวณศาลากลาง จังหวัดยโสธร เพื่อ ตรวจเยี่ยมประชาชน
นะเอาหยิบไปเลยหยิบ
ที่ร่วมกันออกมาบริจาคโลหิต
เอาอยากได้จักแก้วหยิบเอาเลยเอาหยิบน้ำส้มหยิบ
และก็ให้กำลังใจประชาชนครับ
ส้มตำได้เลยนะครับหรือใครอยากทำเองก็มานะจ๊ะ ท่านที่มาถึงแล้วอย่าลืมลงทะเบียน มาลงทะเบียนวัดความดันฝั่งนี้นะครับระหว่างนั่งรอก็ไปเอาหาเอาขนมมานั่งทานนั่งดื่มไปด้วยนะครับท่านลงทะเบียนอยู่จุดนี้เป็นจุดแรก
ท่านครับท่านครับ ท่านครับ
เดี๋ยวแบ่งโต๊ะให้พระคุณเจ้าลงแยกต่างหากเลยนะครับ ครับผม นะเอาลงทะเบียนเสร็จวัดความดันแล้วเข้าไปรอคิวอยู่ด้านใน พระคุณเจ้าจากวัดอยู่ไสนอเดี๋ยวไปถามพระคุณเจ้าสักวัน เมื่อกี้นี่มาจาก โน้นครับทั้งไกลๆคุณ วัดป่าบ้านโนนคอโอ้ยครับสาธุหลวงปู่พระดงนำทีมพระคุณเจ้ามาร่วมทำบุญด้วยอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
ท่านผู้ว่าและ รองผู้ว่านะครับและ
แล้วก็อดีตท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรท่าน
เจ้าหน้าที่เหล่ากาชาดร่วมถ่ายรูปด้วยกันครับ
นะครับดร.ขวัญบุญจันทร์วันนี้ก็นำภรรยาสาวสวยมาร่วมบริจาคโลหิตด้วย ขอให้อานิสงส์ผลบุญที่ทุกท่านได้ทำนะครับนะส่งความสุขความเจริญ